ใส่แล้วน้ำมันหยดแล้ว
วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่สามารถหยดน้ำมันหล่อลื่นให้กับเครื่องจักรตามกลไกต่างๆของเครื่องจักรได้ อุปกรณ์ที่ว่าเขาจะเรียกว่าตัว Impulse Lubricator จะมีด้วยกัน สอง รุ่นคือ ALIP หนึ่งพัน และ ALIP หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เจ้าตัวนี้เราสามารถที่จะปรับหัวปรับ เพื่อที่จะหยดน้ำมันไปตามเครื่องจักรต่างๆได้ โดยในการปรับเนี่ยสามารถปรับได้ที่วอลลุ่ม ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ มันจะมีด้วยกัน สอง รุ่น ความแตกต่างทั้ง สอง รุ่นอยู่ที่ Oil Out นะฮะ หมายถึงว่าน้ำมันที่จะสเปรย์ไปตามจุดต่างๆเนี่ย Oil Out เนี่ย เราจะอยู่ในทิศทางไหน ถ้าเกิดอยู่ในทิศทางที่ Oil Out เนี่ยจะต้องจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็คือ Oil Out Port เนี่ยชี้ขึ้นไปด้านบนเนี่ยต้องเลือกเป็นรุ่น หนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดเราไม่ fix อยากจะให้ Oil Out อยู่ทางไหนก็ได้ ด้านล่าง ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวาเนี่ย ให้เลือกเป็น ALIP หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ โดยหน้าตาการทำงาน หลักการทำงานก็คือ เขาจะมีหน้าที่ในการหยดน้ำมันหล่อลื่น หยดน้ำมันหล่อลื่นไปตามเครื่องจักรต่างๆ นะฮะ โดยอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยตัว Impulse เนี่ยนะครับ ทำงานเหมือนกับลูกสูบ คือมีน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปรออยู่ที่ port ถ้าเกิดเราอยากให้เขาทำงาน เราต้องทำการจ่ายลมเข้าไปที่ชุดวาล์ว หลังจากชุดวาล์วได้ลม เราก็ trig สัญญาณไฟฟ้าเข้าไป เพื่อจ่ายลมเข้าไป ดันลูกสูบให้มีการเคลื่อนที่ ลูกสูบจะทำการดันน้ำมันไหลไปตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อดันเสร็จเราปลดสัญญาณตัววาล์วเมื่อไหร่ ตัวลูกสูบจะถอยหลัง ในขณะที่ถอยหลังเนี่ยนะครับ เขาก็จะดึงน้ำมันที่อยู่ในสายขึ้นมาด้านบน อยู่ในตัวหัวกระเปาะ และเราต้องการที่จะหยดน้ำมันอีกครั้ง เราก็ trig สัญญาณไฟเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ลมก็จะไปดันที่ตัวลูกสูบ แล้วก็ดันน้ำมันเข้าไปหยดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้คือหลักการของตัว Impulse Lubricator นะครับ โดยเราสามารถเลือกได้ สอง รุ่นอย่างที่บอกไว้ก็คือรุ่น หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งพัน เนี่ย ตัว port เนี่ยน้ำมันเนี่ยต้องอยู่ด้านบนเสมอจำไว้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น หนึ่งพันหนึ่ง เนี่ย port น้ำมันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านบน แต่พออยู่ที่ว่าเราต้องมี pressure ในการอัดน้ำมันเข้าไปที่ตัว Impulse Valve ด้วย Impulse Lubricator ด้วยนะฮะ โดยหน้าตาความแตกต่างก็คือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น หนึ่งพัน เนี่ยง่ายๆเลย ก็คือจะเป็นตัว check valve ที่มันไม่มีสปริงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว รุ่น หนึ่งพันหนึ่ง เนี่ยจะเป็น check valve ที่มีสปริงดันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เวลาจะทำงานจ่ายน้ำมันเข้าไปที่ in ได้เนี่ย จำเป็นจะต้องมี pressure แรงดันในการดันตัวลูกบอลเนี่ย ดันน้ำมันนะฮะให้ชนะลูกบอลแล้วก็ไหลไปที่กระเป๋าตัวนี้แล้วถึงทำงานได้นะเท่านั้นเอง ทีนี้ เจ้าตัว ลูกปืนที่ว่านะครับที่เป็นลูกบอล check valve ตัวนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับตรงหมายเลข อ่าตรงนี้นะฮะตรงหมายเลขสามนะครับเจ้าตัวนี้จะมีหน้าที่ในการปิดเปิดจะเป็นตัว check valve ปิดเปิดตรงนี้จะเป็นน้ำมัน oil pot ขึ้นมานะครับถ้ามีน้ำมันหยดดันเข้ามาเมื่อไหร่จะดันชนะทำให้ลูกบอลตัวนี้ลอยตัวขึ้นนะครับเสร็จแล้วเวลาทำงานเมื่อมีลมป้อนเข้ามานะครับเจ้าตัวลูกสูบตัวนี้จะดันไปด้านหน้า แล้วก็จะดันน้ำมันเนี่ยอัดน้ำมันเนี่ยผ่านทะลุ check valve หมายเลขหกแล้วก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปจ่ายกับงานจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างสองอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัว แบบ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับก็คือรูปด้านล่างจำเป็นต้องมี pressure เนี่ยเข้าไปดันน้ำมัน และน้ำมันก็จ่ายไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น หนึ่งพัน นะครับเป็นกระเป๋าน้ำมันโดยไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ pressure ในการดันน้ำมันจะไหลลงมาแต่มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าตัวในส่วนของตัว จ่ายน้ำมันสายจ่ายน้ำมันต้องอยู่ด้านล่างแต่น้ำมันที่เอาออกไปจะต้องอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของจริงกัน
ไปแล้วน้ำมันหยดแล้ว ดูที่สายขาวโอเคแล้ว
ถ้าโบรน้ำมันไม่ออกอาจจะต้องมีการขยายขนาดของท่อลมและท่อน้ำมันให้มีขนาดใหญ่ขึ้น